ใครเคยเจอปัญหาแบบผมบ้างครับ ผมเนี่ยเป็นคนนอนน้อยเพราะผมทำงานในผับอยู่แล้วใช่ไหมครับ ปัญหาที่ตามมาเนี่ยคือผิวหน้าหยาบกร้านครับ แล้วก็สิวขึ้นง่าย ที่สำคัญคือหน้าตาหมองคล้ำครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ เพราะว่าผมใช้ ALESE ครับ ALESE ซูเปอร์เซรั่มเซรั่มน้ำตบ ทู in วัน จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใส รอยหมองคล้ำลดลงครับ แล้วก็ผิวหน้าแห้งเนี่ยจะชุ่มชื้นขึ้นมาในทันทีเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทาให้ดูแล้วกันนะฮะ ผมอยากจะบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากครับ หอมมาก เหมาะสำหรับทุกท่านเลยครับ ALESE ครีมน้ำมันม้า All in one ครับ ผมจะลองเปิดเนื้อครีมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อครีมยืดๆแบบนี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำมันม้าครับ แล้วก็เมือกหอยทาก แล้วก็กิ๊กก้าไหวครับ ที่ผมใช้ทุกวันเนี่ยทำให้ผิวหน้าของผมเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้น ปัญหาทุกอย่างที่ผมบอกมาตอนแรกนะครับ จะหมดไปทันที หน้าแห้งก็จะกลับมาชุ่มชื้นครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทาได้ใต้ดวงตาได้ด้วย เพราะว่าครีมตัวอื่นอาจจะทาแล้วแสบตา แต่ว่าครีมของเราไม่แสบเลยครับ เนื้อครีมหอมด้วยครับ เดี๋ยวผมลองทาหน้าผาก ทาแก้ม ทาจมูก แล้วก็ลองที่ผมดู ตัวหนึ่งนะครับ ครีมกันแดดของ ALESE ครับ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกครับ ผมใช้ตัวนี้ก่อนออกจากบ้านทุกวันครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยแดดค่อนข้างจะแรงครับ เราออกจากบ้านเราต้องใช้ตัวนี้ทาทุกวันจะได้ปกป้องแสงแดดได้ดีครับ ที่สำคัญคือปกป้องแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้ดีด้วยครับ สามตัวนี้แหละครับ เคล็ดลับหน้าใสของผม ว่าผมใช้ ALESE ครับ